กูไปเอาบูมาแล้วเว้ย
Chicago
เมื่อกี้มันโยนบูไม่เก็บบู
Chicago รอดู Chicago แต่พีทมันยังอยู่ไหมพีทอะ
อยู่เดินตามดงเราอยู่วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
ต้อง warp ถ้ามัน warp อย่างงี้ต้องตัดไปอย่างงี้
วาร์ปหลอก
เห็นแล้ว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 เห็น warp แล้ว เข้ารูนี้เข้ารูนี้
แรงอ่ะ
ตอนนี้มัน warp ตรงนี้เปล่า
แล้ว
เอาดิเอากูรู้สูตรใหม่แล้วเอาดิ กูอยู่วนวงวงเงี้ยมึงแลนพื้นแลนไม่ทับไม่ได้อยู่แล้ว เอาดิเนี่ยกูวนอยู่เงี้ย เดี๋ยวเล่นเอาเดี๋ยวเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย Chicago เอาเดี๋ยวตามมาตามมา Chicago ตามมาตามมา
มาพีทมาอีกแล้วพีท
พีทมันสองตัว วาร์ปก็เดินกลับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอะไร โยกโยก